ขึ้นยัง สดยัง
ของก็เลยขึ้นแล้วแต่มันบ่เด้งของป้า ดีมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม อ้าวยังไม่คนเขา โอ้มาแล้วก็มาโอ้
มาแล้วสองท่าน
ยังไม่เห็นเลยนะ สวัสดีพี่แป้งสวัสดีครับ เมื่อกี้ยังไปซ่อมแซมไอ้มัดน้องใหม่ในมัดใหม่ครับผม เพราะว่าน้องใหม่เขาไปดันไอ้ ไม้ที่มัดไว้ตรงให้เขาพิงอะครับให้เขาพิงข้างหน้าเชือกขาด แล้วก็เลยเขาดิ้นแรงด้วยเมื่อกี้ก็เลยขึ้นไปมัดใหม่จอดรถแล้วก็ เอาโซ่ล็อกขาใหม่หมดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เดินทางต่อครับผม ก็ขึ้นไปขู่แล้ว <laughs> ไม่ให้เล่น เล่นแรงเกินไปครับผม กินถึงกี่โมงก็เดี๋ยวประมาณ9 โมงกว่าๆก็ถึงแล้วพี่ ไม่มีใครอยู่เพราะว่าไอ้ น้องใหม่อยู่บนรถ ผมขับรถตามหลังครับผม ก็เลยเมื่อกี้ดิ้น นึกว่าผมไม่อยู่มั่งผมก็เลยให้เขาจอดแล้วผมก็เลยขึ้นไปซ่อมแซมให้ใหม่ไปมัดขามัดอะไรใหม่หมด สงสัยตื่นเต้นได้มาเที่ยวใช่ครับได้ไปเที่ยวนานๆได้ไปเที่ยวครั้งหนึ่ง รถเยอะด้วยแหละครับเจอรถเยอะแล้วก็จำรถเจ้าของไม่ได้ ก็เลยต้องขึ้นไปซ่อมแซมหน่อย คือ น่ะเห็นว่ามันเป็นจังสันบ่ ถ้าว่าผมอยู่เฝ้าก็ไม่เป็นไรหรอกครับวันนี้เราไม่ได้อยู่เฝ้านะครับเดี๋ยวกลางกลางกลางก่อนไอ้ได้ประมาณสักครึ่งทางก่อนจะให้ น้าเขามาขับรถให้ครับผมแล้วก็ผมจะขึ้นไปเฝ้าเอง เพราะว่าน้าเขายังนอนอยู่ครับน้ายังนอนอยู่เจ้าของโชเฟอร์รถยังนอนอยู่เพราะว่าเพิ่งมาจากสุรินทร์ด้วยนะครับผม ก็จะคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่ท็อปโมบาย สวัสดีครับพาน้องใหม่ไปเที่ยวครับ ไม่ใช่ไปวัดสมานครับไปวัดวีระโชติครับไปวีระโชติไปวัดวีระโชติไปเที่ยว2 อาทิตย์ครับผม ไปเที่ยว2 อาทิตย์เดี๋ยวก็กลับ <laughs> ไปเที่ยวก่อนไปดูก่อนว่ายังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปเนี่ยพาลูกสาวไปเที่ยวก่อน เดินทางปลอดภัยครับผมครับครับขอบคุณครับพี่แป้ง ก็ไปเที่ยวก่อนครับดูก่อนว่าถ้าแบบอยู่สนุกก็ จะ พาน้องใหม่เที่ยวนานหน่อยครับผมถ้ายุงเยอะน้องใหม่อยู่ไม่ไหวก็ต้องพากลับครับผม ไม่ต้องกลับแล้ว <laughs> ไม่หลวงพ่อมาให้อยู่ หลวงพี่หลวงพ่อมาให้อยู่จะไม่กลับยังไงเขาจะไล่หนีเอา ไปขออาศัยเขาอยู่เฉยๆไปหาผู้บ่าวครับพาน้องใหม่ไปหาผู้บ่าวก่อนครับ ไปหาแฟนก่อนครับผม นี่ลงทุนนะครับลงทุนพาลูกสาวไปเที่ยวนะครับนี่ ลงทุนพาลูกสาวไปเที่ยวฉะเชิงเทราครับ พี่แป้งเอาข้าวมาขายหน่อยหิวข้าว สั่งข้าว5 กล่อง ส่งเดลิเวอรี่นะพี่ <laughs> ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้า เอ๊ะเบิ่งว่ะ มันเกินอีหลีเด้ใหม่นี่
มัน
ยกขาขึ้นบ่ได้แล้วขาล็อกไว้ สองขา เสียใจวันนี้วันหยุดโอ้ใช่ใช่โอ้ยเนาะ แล้วไปหากินเดี๋ยวไปถึงวีระโชติค่อยหาซื้อเอาไว้ละ ว่าจะกินข้าวว่าจะกินข้าวพี่แป้งหน่อยโอ้ยวันหยุดอีกแล้ว วันนี้วันเกิดราชินี ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าไปเรื่อยๆไป จากคนละปะคนดู
8ครับ
ท่าน ดูรถข้างซ้ายข้างขวาให้นะ ตอนนี้กำลังถึงแถวไหนนะ ตอนนี้กำลังอยู่แถว ศรีราชาป่ะ
บ่มีป้าย
ศรีราชา ประมาณแถวศรีราชาแต่ ตอนนี้อยู่แถวศรีราชาครับผมแถวศรีราชา ศรีราชา มันตื่นรถบ่สั่ง ตื่นเต้นตื่นเต้น รถก็หลายเลยวะ วันหยุดคือรถหลายแท้
หรือรถจั่งใดงาม
สวัสดีพี่กันที่มาครับผมสวัสดีค่ะน้องใหม่ ควานเล็กสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับพี่กันที่มาครับตอนนี้ก็อยู่ ขับรถตามหลังครับเมื่อกี้เพิ่งขึ้นไปมัดไอ้ไม้ใหม่ครับเพราะว่าน้องใหม่เขาชนไม้เชือกขาด ก็เลยขึ้นไปมัดไม้ใหม่เอาโซ่เอาอะไรล็อกขาใหม่เพราะว่าผมลืมเอาโซ่ขึ้นรถมา2 เส้น ปลอกขาก็เลยไม่มีใส่ถึงไหนแล้วครับ ถึงประมาณ ศรีราชาเลยศรีราชาแล้วครับผม ก็ เสียเวลาตรงจอดไปแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าจอดลงไปมัดโซ่ให้น้องใหม่ๆครับผม ตัวรถก็วิ่งได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า รถเยอะครับผมวันนี้รถเยอะ ใช่ถึงศรีราชาจริงๆด้วยมาตั้ง ศรีราชาอำเภอศรีราชา อ๋อศรีราชาแล้ว ก็ใช้เวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงนู่นแหละครับถึงจะถึง วัดวีระโชติ ก็2 ชั่วโมงครับอีก2 ชั่วโมง ต้องเอาเสือกใหญ่ๆกว่านี้เนาะแม่นบ่
พังบัวตองสายจวด
เขา บ่ต้องบ่ ครับผมขอบคุณหลายๆครับบัวตองสายจวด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  <laughs> ว่าไงนั่นเอ้ยบอกให้มาเฝ้าสร้างให้แน่ก็บ่มา เอ๊ะ ผมเป็นคนที่เหนื่อยกับการเข็นช้างมากนะครับผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบเดินทางแบบเข็นช้างเข็นอะไรนะครับเหนื่อยครับเหนื่อยเพราะว่า ยิ่งเราไม่ได้เฝ้าเขาในรถเนี่ยยิ่งเหนื่อยครับเพราะว่า เขาจะ ดิ้นในรถนะครับมันก็เลยเหนื่อยหน่อย ถ้า อันนี้ครับ ถ้าหน้าบ่ขึ้นไปจัดการวันหนึ่งก็เป็นไล่อีกอย่างหนึ่งเลย ใครแน่อยู่เลย
บ่ชวนเนาะ อ่านเห็น
ฮะ บ่ชวนเนาะเอ้ยเนาะว่าให้มาขับรถให้แน่เออลืมว่ะ ลืมบอกให้พญานั้นมาขับรถให้ว่ะโอ้ตาย ประหยัดระหว่างว่ะเอา บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มือโอ้ยมือแหละ
นี่ครับ
มือกลับก็บ่ได้อีกมือกลับต้องเอารถล่องนะ ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะกว่าจะถึงวัด นั่นๆๆไม่ได้ไปวัดสมานครับพี่ไปวัดวีระโชติออกเส้นทางไปมีนบุรีครับผมพี่กันที่มาครับผม ไปวัดวีระโชติครับผม เพราะว่าวัดสมานจะออกทางขวามือนะครับแต่ผมออกซ้ายมือเข้าเส้นไปกรุงเทพนะครับผม ผมจะออกเส้นกรุงเทพ แถวเส้นไหนบางน้ำเปรี้ยวเส้นมีนบุรีเส้นนี้นะครับผม แต่ว่าวัดสมานจะไปเส้นออกไปเส้น พนมสารคามแถวไอ้บางคล้านะครับผมเส้นนั้นครับผมอ๋อเหรอครับครับผม ไปวัดวีระโชติครับผม ห่างจากวัดสมานประมาณ45กิโลครับผม ว่างครับสำหรับเจ้านายโอเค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 ได้ได้ได้ โอ้ยข่อยก็ลืมตอนนั้นเอ้ยข่อยนี่คิดว่าฮอดว่ะบ่ย่านเจ้าบ่ว่างเนาะสร้างเซิงอีก โอ้ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอกาสหน้าโอกาสหน้าครับผม อันนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวข่อยขึ้น ถ้าจังไดอีกข่อยก็สิขึ้นไปอันนั้นอีกอยู่ นั่นๆเฮ็ดไปทัวร์ได้ใหม่นี่ อืม อยากอยู่เทิงนั้นเด้ มันมีคนขับรถให้ ถ้ามีคนขับรถให้นะ บ่มีปัญหาเลย ช้างน่ะอยู่ข้างใน ข้อยนั่งเฝ้า ถ่ายเบิดท้องเลยว่ะ บ่มีหญ้าเหลือ <laughs> บ่ได้ลืม มันว่านะ มันสิมีคนเบิ่งช้างให้เจ้าบ่ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวว่า ก็มันหลายอย่างเนาะ ช้างหลายนั่นหลายนี่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิว่างกัน อันนี้ถ่ายเบิดท้องเลยเด้อนะป้า เพราะว่านำรถน้าขึ้นไปนะ มีแต่มันเลย อาญะบันเทิงศิลป์ ตอนเช้ากินหลายนำล่ะ บ่น่าให้กินหลาย ไปฮอดนี่ก็ซ้ำสิกินหญ้าอีกก็โดนเติบเลยนี่ ไปถึงก็กว่าจะกินหญ้าอีกก็นานครับผม เพราะว่าต้องปรับพื้นที่ใหม่ ปรับสภาพใหม่ กว่าจะกินหญ้าอีกก็ โอ้ ใช้เวลาอยู่ครับผม สิมักลูกแอนนี่สิฮ้อง พาเขาแตกตื่นเต็มวัดซะเนาะ รถน้าบ่มีหยังดอก มีแต่ขี้ไหม้เต็มเลย แล่นตามหลัง เห็นบ่ มันรถข้างๆ เห็นบ่ เปิดหมด เข้มนำเด้ มันธรรมดา มาใหม่ มาใหม่ แอบไปกินข้าวมา ครับ น้องปูเป้ครับผม พี่ก็ขึ้นไปมัดน้องใหม่ใหม่เหมือนกันครับผม เพราะว่าไอ้เขาดิ้นจนเชือกขาดเลย นั่น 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 มันเกินอีหลีเด้ เดี๋ยวให้อันนอนตื่นยังมา จักนาทีละปะ
15 นาที
โอกาสหน้าครับผม โอเคครับ พ่อใหญ่นั่น โอเคครับ ใส่เวลาขนาดรถไอ้ น้องใหม่บอกว่าอยากกินลมชมวิว ซื้อๆดอกพองครับป้าตุ๊กครับสวัสดีครับป้าตุ๊กสวัสดีนะครับอ่าอ่า อ่า อ่า <coughs> ดิ้นเลย ไปเถอะ stream เลย stream เลยกันเลยสวัสดีก่อน มีคนเขามาหลายป่ะ
11 คนครับ
ฮะ
11 คนครับ
บอกคน
เพิ่งเข้ามาค่ะ จะไปไหนกันคะ
ไปฉะเศร้าบอกคนเลย
ไปฉะเชิงเทราครับ
ไปฉะเชิงเทราครับพี่สวัสดีนะครับบางทีผมอาจจะอ่านข้อความไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า ให้น้องป้างอ่านแทนนะครับเพราะว่าผมขับรถอยู่ครับผม ราชบุรีโอ้ยังไกลเติบเลยนี่ป่ะ
จ้า สวัสดีจ้า เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบญจรัตน์สิเอาน้องใหม่ไปปล่อยวัด
แม่น ยังหอดชลบุรีด้วยนี่ ต้องให้หน้าขึ้นไปเฝ้าข้างเทิง หน้านอนบ่ตื่นยังฮะ
บ่รู้คือกัน
คนมาหลายวะ
12 คนดูครับ
เก็บ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ ผมจะขึ้นไปอยู่กับน้องใหม่ก่อนครับ ให้เจ้าของรถ10 ล้อมาขับรถแทนครับผม พอดูแล้วคงจะไม่ work เท่าไหร่น้องใหม่ดิ้นเกิน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่กับน้องใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของหกล้อมาขับปิกอัพให้ครับผม แล้วก็ผมก็จะขึ้นไปอยู่กับน้องใหม่ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดให้ดูกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ อ่ะ stream ตกลง กดมันตกลงแล้วก็